ได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมละครและผู้ที่เคยทำงานด้วยมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นตัวอย่างในการนำหลักธรรมมาใช้ในการทำงานและการดำเนินชีวิต รวมทั้งไปช่วยงานการกุศลขององค์กรต่างๆ ทุกครั้งที่มีโอกาส จึงเป็นที่มาที่ทำให้เขาได้รับคะแนนโหวตเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะคงไม่ต้องบอกแล้วนะคะว่ารางวัลนี้ตกเป็นของใครนะคะดังนั้นดิฉันขออนุญาตเชิญคุณเจมส์มาขึ้นรับรางวัลด้านบนเวทีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะร่วมรับรางวัลกันนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์หรือสอบถามถึงความรู้สึกเกี่ยวกับรางวัลนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ครับผม ได้ครับ ก็อันดับแรกต้องขอบคุณทางนิตยสาร Secret นะครับที่ จัดการประกาศรางวัลครั้งนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้ผมเป็นหนึ่งในห้านักแสดงที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับ คือที่จริงแค่ผมได้เป็นหนึ่งในห้าผมก็ดีใจแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าการสร้างแรงบันดาลใจครับ มันมาได้ในหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่เชน แล้วก็ทางมูลนิธิรามาธิบดีด้วยนะครับผมขอขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยครับ คือผมเชื่อว่าคนเราจะมีแรงบันดาลใจได้เนี่ยครับ คุณต้องมีความฝัน คุณต้องมีเป้าหมายครับ อาจจะมีงานบางชิ้นที่ work บ้างไม่ work บ้าง แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีสองสิ่งนี้ครับ ความฝันแล้วก็เป้าหมายในชีวิต ยังไงคุณก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำมันต่อไปทุกวันทุกวันครับผม อืม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจมส์มาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริษัทอมรินทร์ Printing and Publishing จำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะคะให้กับคุณเจมส์มาค่ะเรียนเชิญคุณเมตตาอุทกพันธ์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะค่ะขออนุญาตให้ทั้งสองท่านยังอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญอีกทั้งสองท่านที่ได้รับรางวัลนะคะขึ้นมาถ่ายภาพหมู่ร่วมกันด้านบนเวทีค่ะคุณพันศิรีคุณากรไพบูลย์สิริและคุณธนาริมปยารยาค่ะพี่ๆสื่อมวลชนหรือท่านใดต้องการเก็บภาพนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะ ค่ะและขอให้ทุกท่านยังอยู่ด้านบนเวทีสักครู่ก่อนนะคะ ลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพหมู่ร่วมกันด้านบนเวทีนะคะขอเรียนเชิญคุณนวลจันทร์สุภานิมิตรค่ะที่ปรึกษาสายงานนิตยสารบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะคุณเอี่ยมศรีบุญหชัยรัตน์ค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนค่ะ ค่ะและสุดท้ายขอเรียนเชิญคุณพัชราโพกลางค่ะบรรณาธิการบริหารนิตยสาร Secret ค่ะ
ตอนนี้นะครับ พร้อมครับผม
มีท่านใดเก็บภาพไม่ทันยกมือบอกได้นะคะ ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นเกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้บริหารทุกๆท่านนะคะและก็แสดงความยินดีกับทั้งสามท่านด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติ
สวัสดีค่ะน้องเจมส์ค่ะอ่าวันนี้เพิ่งได้รางวัลมานะคะก็คืออยากให้น้องเจมส์ฝากธรรมะถึงคนรุ่นใหม่หน่อยว่าแบบมันง่ายยังไงหรือมันยากยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อ ก็เดี๋ยวนี้นะครับผมเชื่อว่าธรรมะสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับอาจจะเป็นหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งไกลตัวหรือว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นสิ่งที่เข้าถึงยากนะครับ ที่จริงแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราอยากจะหาข้อมูลมันหาง่ายมากครับแต่ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดในที่ที่ผมใช้นะครับก็คือการที่เรา เดินทางสายกลางแล้วก็ศึกษาในกฎของศีลห้าเอาไว้ครับผมถ้าเกิดสมมุติเราศึกษา
ค่ะ
ทำได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราศึกษาเรารู้แล้วเราเดินทางสายกลางเนี่ยคือรู้ตัวเองตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ไม่ทำอะไรที่มัน เสี่ยงเกินไปหรือว่าไม่ทำอะไรที่มันแบบ safe เกินไปคืออยู่ตรงกลางเอาไว้ครับผมเชื่อว่าแค่นี้แหละครับสามข้อนี้น่าจะทำให้คนรุ่นใหม่หรือว่าคนยุคใหม่เข้าใจถึงธรรมะได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะแล้วเจมส์เองเอาธรรมะมาใช้ในการแสดงยังไงบ้างคะ
ก็ การแสดงมันต้องมีสมาธิครับเราต้องมีสมาธิเราต้อง
ค่ะ
ทำสมาธิคอยนั่งสมาธิเรื่อยๆเราก็ต้องรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เป้าหมายของเราคือใครตอนนี้เราเล่นบทอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องรู้มันต้องรู้ตัวเองอะครับแล้วก็เอ่อเราต้องเขาเรียกว่าอะไรครับ พอเราทำงานเสร็จแล้วเราต้องปลงครับคือเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ต้องอ่ะงานเสร็จแล้วเราก็ต้อง
อืม
พักผ่อนได้แล้ว อย่าไปเครียดอย่าไปคิดถึงมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เรารู้สึกปล่อยเราต้องเข้าใจถึงการปล่อยวางในในสิ่งที่แบบมันไม่ถูกใจเราเพราะว่าคนทำงานทุกวันนี้ไม่ใช่แค่การแสดงนะครับทุกคนที่ทำงานมีมีเรื่องที่ทำให้เราแบบ รู้สึก เครียดไม่พอใจตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปล่อยวางได้ถ้ายิ่งปล่อยวางได้เร็วเนี่ยครับ
ค่ะ
ยิ่งจะมีชีวิตที่มีความสุขครับ
โอเคค่ะอ่ะสุดท้ายก็น้องเจมส์ฝากผลงานได้เลยค่ะ
ก็ ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วยนะครับนิตยสาร Secret แล้วก็
ค่ะ
ฝากละครเรื่องอาคมคืนนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับอวสานแล้วตอน ช่องสามสิบสามครับสองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปแล้วก็ฝากละครเรื่องใหม่ด้วยครับสถานหัวใจครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ